วันนี้ก็ห่างหายกันเป็นนานเลยนะจ๊ะ โอเคเราก็จะมาเออ เล่นเออเกมเปียโนกันนะจ๊ะ เออเรามาเล่นกันเลย เกือบ ตื่นตื่นตาดาดัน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  go go man go man go man แกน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 เกีย เออเมื่อกี้เอามือให้เฉยๆไม่ต้องไปสนใจเลย โฆษณาอะไรเยอะแยะไม่ต้องไปสนใจมันด้วย เออส่วนอันนี้ก็ช่างมันนะไม่ต้องดูอะไรเลย โอ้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  โอ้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  no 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 ดอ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 ดนดนดนดอดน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  ตึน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  ตึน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 ไอ้บ้าเอ๋ยโคตรยากเลยอันนี้ ถ้าไปเล่นจับเวลากันไม่ค่อยหนุก ไปกันเลยไปเล่นจับเวลาจับเวลาอยู่ไหนนะ มองไม่เห็นมองไม่เห็น จับเวลาจำได้อยู่นะเมื่อกี้เนี่ย โอ้จับเวลาเอออยู่ไหนน้อง อยู่ไหนน้องจับเวลาโอ้จับเวลา ที่มันมีรูปคูณหัวใจอะไรนี่ด้วยอ่ะ อ่า อ่า รูปคูณอะไรเนี่ย เอ่อ อะไร เดี๋ยวมีเพลงอะไรหรือเปล่าเนี่ย วี ไอ พี อีกนี่เล่นเพลงนี้ดีกว่าโอเคไปเล่นกันเลยจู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 ดุนดุนดูดุนดูดุน ไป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  จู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  วันนี้จะอัดคลิปแป๊บเดียวนะเพราะว่าต้องรีบ เดี๋ยวจะอัดคลิปต่อ โอ้ยพูดมากกับไหมเนี่ย โอเคจะพูดไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ก็ไม่น่าเบื่อ โอ้วันนี้เออมันก็ ลีลาอะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แบบต้องรีบมากโคตรรีบจน รีบเกิดจน รีบจะตูดเป็ดถลกออกจากไส้แซนด์วิชเน่า เบะม่วง อย่างกับเกมมาตุยตุดกันในห้องน้ำชายในโนโดอาเบ โยโรโนเนโกตุโรริโดโรริโดโรริวิงเกดิงโกโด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 ดิงเกดิโดริดิโดริดิโดริดิโด ร้องอะไรตัวเนี้ย โยโรโนเนโกดิโดริโดโรริดิโดริติ๊ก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 โอ้ยผิด ใครทำได้เยอะก็บอกกันด้วยนะจ๊ะ ส่วนมากจะทำได้เยอะสักประมาณกี่อันนะ เอ้ย อันนี้ดีกว่า มาเล่นกัน ท้าทาย อันนี้สิบสามสิบสามกัน ไปกันเลย ในห้องน้ำชาย มันกดแบบนี้ดูดิ ตึบง่ายๆใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม ว่าง่ายหรือไม่ ว่าง่ายหรือว่ายากก็กด บอกว่าใช่ ไม่ใช่ ใช่ ไม่ใช่ ก็กดด้วยนะ โอเคนะ โอเค ไปไป มันยากแค่ไหนเนี่ยอันที่สิบสามมันยากไม่ใช่เหรอ โอ้ยไอ้บ้าเออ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  เดี๋ยวมันจะเริ่มขึ้นเรื่อยๆอย่าไปดูถูกมัน แค่ดาวเดียวสองร้อยแค่ดาวเดียว โคตรยากไปไหนมา จึก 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 จั่ว ไปเลยไปจัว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 ไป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 รีบไปรีบไปรีบไป อย่ารีบใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น วันนี้ เล่นจบครั้งนี้ก็เลิกเลยนะจะได้ไปแคสเกมต่อไปให้ท่านผู้ชมดูกัน ตัว
คุณหญิงให้ข้ามาตามเองไปรอที่หน้าโรงใหญ่
ตุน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  ดาดาดี ดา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 ดึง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  ดาดาลาลี โดลิง งอมารับเงินกันเลยเจ้า ขอตังค์เลยครับเอ้ยสุดยอดมากเลยขอฉันให้ตังค์เยอะๆเลยนะ ขอบคุณครับที่รับชม เอาลืมกด อุ้ยมันจะเริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว อืมจนจนจนไม่ต้องเก็บก็ได้นะเนี่ยตังค์ อยากเก็บอะ อ้ายไม่ต้องเก็บเฮ้ยสมาธิห้ามอยู่ที่ตังค์ อันเหลืองไม่ต้องเก็บจำไว้ เราต้องรีบ ไม่ต้องมาล่อเราเลยนะ อ้ายเลื่อม ไม่เออ งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไป จะมาโชว์รายการด้วยทำไมเนี่ย งั้นวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะจ๊ะ โอเคนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย Good night.